สวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardians นะครับผม น้องๆเห็นหน้าต่างนี้ก็คงจะรู้แล้วเนาะว่านี่ก็คือ ไอ ดี ใหม่เนาะก็คือซีรีส์กากไปเทพนั่นเองเนาะก็ใช้เล่นเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นเนาะหรือว่าผู้เล่นเก่าที่เล่นมาสักพักนึงแล้วแล้วบางทีอาจจะยังไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ใน ไอ ดี นี้ได้ทำไปเนาะก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับผมสำหรับการเล่น map Anime Guardians เนาะก็พี่ก็ใช้ความรู้ของพี่ที่พี่เล่นมาไม่กี่เดือนเนี้ยก็เอามาแบ่งปันน้องๆเนาะอาจจะเป็นคลิปแบบหลายๆซีรีส์หน่อยแล้วกันเนาะหลาย อี พี หน่อยเพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่อนข้างฟาร์มนานเหมือนกันเนาะกว่าจะได้แต่ละอย่างเนาะในอีเวนต์นี้โอเคครับผมอัปเดตนี้ก็คืออัปเดตที่ สิบสอง นะที่เราเข้ามาก็จะมีอีเวนต์แล็กหน้ามีเป็นซีซั่นสี่เนาะเป็น Battle Pass ซีซั่นสี่แล้วก็มีโค้ดให้เติมเนาะก็จะเป็นโค้ดของซีซั่นสิบสองเนาะไม่ใช่สิเป็นโค้ดของอัปเดตสิบสองเนาะก็หาได้เรื่อยเปื่อยนะโค้ดอ่ะก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างแรกในการเล่น map นี้เลยนะเติมโค้ดก่อนเลยไม่ต้องทำอะไรเนาะเติมโค้ดก่อนอ่าใส่ไปเลยโอเคนี่ได้ของค่อนข้างเยอะนะก็หากรอกได้นะตามทั่วไปตาม Discord หรือว่าตามกลุ่มตามเพจอะไรเงี้ยบางทีเขาก็มีแจกนะหรือบางทีพิมพ์ใน Google ไปเลยก็ได้ว่าพิมพ์ชื่อ map ไปแล้วก็พิมพ์ตามด้วยโค้ดเนาะอันนี้ก็เราก็จะบ่นไปด้วยแล้วก็เติมโค้ดไปด้วยเนาะก็ดีอยู่นะเล่นใหม่มี reroll เยอะเลยก็จะลองเติมโค้ดเก่าๆดูยังเติมได้อยู่ไหมโอ้ยก็เติมได้อยู่นะโค้ดเก่าๆอันนี้ก็เป็นโค้ด สิบเอ็ดจุดห้า ก็ยังเติมได้นะค่อนข้างที่จะโอเคนะที่เขายังไม่ทำให้มันหมดอายุไปเนาะก็ค่อนข้างมีของเยอะเลยทีนี้อ่าแคปซูลแคปซูลเติมไปเลยอ่าดูซิโค้ดนี้ได้ไหมอ่าโค้ดโจโจ้ก็ได้อยู่นะเนี่ยอ่ะโค้ดโจโจ้นี้ไล่ไปอัปเดตสิบเท่าไหร่เนี่ยสิบเอ็ดก็ยังเติมได้อยู่นะนี่เติมให้หมดเลยเติมให้หมดนะเฮียโค้ดเก่าๆก็ยังได้อยู่นะบางอันก็อาจจะหมดบ้างแล้วก็ลองเติมเติมดูเติมไปก่อนไม่เสียหายอะไรอ่ะก็ยังได้อยู่นะโค้ดเก่าๆดีดีดีเลยถึงแม้จะไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดเราเติมไปเยอะๆสะสมสะสมไปมันก็ทำให้เราเติบโตได้เร็วขึ้นเนาะอ่ะอันนี้ขาดไปตัวหนึ่งอ่ะนี่นะค่อนข้างใช้เวลาหน่อยแล้วกันเนาะในการเติมโค้ดนี่แหละเริ่มเล่นใหม่ก็ไล่ไปดูอันไหนเติมไม่ได้ก็พอโอเคได้แต่ประมาณถึงประมาณที่สิบเอ็ดมั้งประมาณอัปเดตสิบเอ็ดอะเนาะก็ยังเติมได้อยู่สิบเอ็ด สิบสองเติมด้วยกันได้อยู่แต่สิบขึ้นไปแล้วเติมไม่ได้ละโอเคเราก็มีเพชรแล้วก็ดูของสินี่มีอาหารอัพเวลมีที่ซื้อของอีเวนต์แลกหน้าด้วยเนาะแล้วก็ที่รี artifact อะไรพวกเนี้ยเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือมีตัวละครฟรีด้วยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ตอนนี้เนาะนี่ค่อนข้างที่จะดีติด buff เอ็กโซเดียด้วย damage ค่อนข้างดีหมื่นหมื่นเจ็ดเลยนะอันนี้แบบไม่ได้รีนะแล้วก็ค่าตัวถูกด้วย โอเค อย่างแรกที่จะทำก็คือเราอาจจะต้องไปไล่ลง story ก่อนเนาะ แต่ว่าอยากเล่นง่ายขึ้นก็สุ่มตัวเงินก่อนก็ได้ เพราะว่าตัวเงินมันเป็นตัวระดับ legend ไง นี่ก็สุ่มอันนี้เลย ตัวระดับ legend นะ นี่อยู่นี้ปิดสองอันนี้ไปเลยก็ได้ หรือว่าจะเปิด epic ไปก็ได้ เพราะว่า epic มันมีตัวเงินอยู่เหมือนกันเนาะ นี่จะมีตัวเงินตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเงินนี่สีม่วง epic นี้เป็นตัวเงินนะ แล้วก็บูมาเป็นตัวเงิน แล้วก็ตัวระดับ mythic ก็เป็นตัวนี้ตัวเงิน แล้วก็มีตัวรับสองตัวเผื่อเผื่อได้เนาะ ก็อาจจะต้องมีเลเวลก่อนหรือเปล่า อ่ะนี่เลเวลสิบก่อนถึงจะมีโอกาสได้ตัวรับเนาะ เราก็หาสุ่มตัวเงินไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเราได้เพชรมาจากการเติมโค้ดไง อ่ะเติมสุ่มไปเลย เผื่อได้ เหมือนเราจะได้อยู่นะ แต่ว่ามันสุ่มช้าไปใช่ไหม ก็ออกมาตั้งค่าก่อนก็ได้นะ เนี่ยตั้งค่า เปิด auto skip ไปเลยไหนๆก็เข้ามาตั้งค่าแล้วเปิด auto skip ไปเลย ปิดเพลงด้วยก็ได้บางทีแบบว่าพี่ทำคลิปอะเนาะบางทีมันอาจจะโดนลิขสิทธิ์เรื่องเพลง แต่ว่าไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า ก็เปิดเปิดไว้ก่อนปิดปิดเออปิดเพลงไว้ก่อน ป้องกันเนาะอันนี้ก็เอฟเฟกถ้าอยากดูเอฟเฟกสวยๆก็เปิดไว้ก็ได้ อันแรกก็เป็นซ่อนตัวละครนะพวกแบบ unique ที่วิ่งตามเราอย่างงี้มั้งอันเนี้ยมันจะได้ไม่เห็นเครื่องใครไม่ไหวก็ปรับ low อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกการโจมตีเนาะแล้วก็อันที่สี่นี่จะเป็น show damage ว่าเราทำ damage ต่อฮิตครั้งละเท่าไหร่เนาะถ้าเราอยากดูเราก็เปิดไปก็ได้อ่าอันนี้แหละสิ่งที่สำคัญคือเวลาสุ่มตัวจะได้สุ่มไวๆเนาะ skip animation เนาะอ่ะปึ๊บลองดูทีนี้มันจะได้ไวขึ้นไงพอกดสุ่มปุ๊บมันจะได้ออกมาเลยตอนนี้ก็ขอบูมาก่อนแล้วกันเห็นปะมันไม่เหมือนกับรอบเมื่อกี้ละตอนนี้มันก็เป็นแบบช่อง unique ขึ้นมาแทนเลยอ่าได้บูมาแล้วโอเคอันนี้เราก็มีตัวเงินสองตัวแล้วนะ จริงๆไม่ต้องเอาตัว damage ไปเยอะก็ได้ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปแล้วกัน เอาไปแช่แข็งแล้วมันมี freeze จริงๆไม่ต้องเอาไปก็ได้นะแค่ตัวเดียวก็ไหวละแต่แค่เอาไปใส่ freeze เฉยๆแล้วก็ใส่ตัวเงินไปเรามี reroll อยู่นี่นะเราก็ไปสุ่ม buff เลยแล้วกันไปที่อัปเกรดเนาะอัปเกรดก่อนแล้วก็วิ่งมาทางซ้ายเนาะจะมีตัวละครอยู่ตรงนี้เนาะนี่กวางนี่เรามีอยู่สองร้อยน่าจะได้อยู่มั้งเราแค่เอา buff เงินสามก็พอเพราะ map เนี้ยเขามีเงินสามขั้นนะมีหนึ่ง สอง สามเนาะก็จะได้ตามขั้นไปขั้นสามก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเราเอาแค่ขั้นสามก็พอแล้วขอให้โดนไม่เยอะแล้วกันแต่ว่าห้ามกดรัวนะเพราะว่ามันไม่หยุดให้นะยกเว้นจะเป็น buff พวกสีลุงลุงเงี้ยมันถึงจะหยุดให้แต่ถ้าเป็นสีทองมันไม่หยุดให้นะก็ต้องระวังด้วยกดแล้วก็ดูดูไว้อ่ะเห็นไหมโอเคโดนไม่เยอะนะได้ละ buff เงินจะได้ฟาร์มเงินได้ไวๆเนาะเวลไม่มีผลกับตัว sup นะเนี่ยพวกตัวเงินอย่างเงี้ยไม่มีผลเนาะอ่ะระหว่างนี้ก็ขอไปเช็คร้านค้าก่อนอีกอันนึงก็คือดีเหมือนกันนะดีเหมือนกันร้านค้าตรงนี้นะเบื่อบางคนหาไม่เจอนี่ตรงนี้นะร้านอาเนียนี่บางคนแบบหาตัวละครไม่ได้อย่างเงี้ยก็ไปเก็บเหรียญม่วงมาซื้อเอาก็ได้แต่ว่าตัวนี้จะ trade ไม่ได้นะจะทำให้เราเอาไว้ใช้เล่นใน ไอ ดี ตัวเองค่อนข้างที่จะดีก็เดี๋ยวมันก็จะรีเนี่ยอีกเจ็ดชั่วโมงเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนร้านค้าเนาะก็ฟาร์มเหรียญไม่ได้เหรียญหายังไงลง quest ตรงนี้นะนี่ quest นี่ เห็นปะสามร้อย wave ถึงเราจะเล่นรอบเดียวไม่ถึงสามร้อย wave เราสะสมได้ห้าสิบ wave ห้าสิบ wave ห้าสิบ wave สะสมสะสมไปเรื่อยๆแล้วเราก็รับหนึ่งวันนะมันจะรีทุกๆวันวันละเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญเนี่ยแล้วก็มี quest ต่างๆนานาสามารถทำได้ quest เอ็น พี ซี ก็ต้องไปคุย quest ก่อนถึงจะรับ quest ได้ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นร้านค้าลูกขาดนะครับผมเผื่อบางคนต้องการ อีโวตัวใช้หิน rune อะไรเงี้ยก็อยู่ตรงนี้นะหิน rune เนี่ยเหรียญละห้าร้อยมันจะขายขายวันละห้าชิ้นนะ ขายน้อยหน่อยแต่ว่าซื้อทุกวันก็ได้นะถ้าเกิดเล่นใหม่ๆยังลงด่านไม่ไหวเนาะแล้วก็มีของอีเวนต์ก็ใช้ เหรียญพระจันทร์ก็สามารถไปฟาร์มในอินได้อาหารนี้ก็สำรวจ map ก่อนได้นะว่ามีอะไรบ้างเนาะเพราะเรื่องเริ่มเล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้เนาะ อ่าตรงนี้ตรงอัปเกรดสำคัญนะว่าเอ้ยของ craft craft ยังไงอันนี้คือที่รี status เนาะ อ่ะรี status ก็ได้นี่รีให้นี่เลย จะประมาณนี้รีรีไปก็ได้ อ่ะเอารีพอใช้ก่อนเอาให้ S ขึ้นไปก็ได้ จริงๆไม่ต้องรีก็ได้นะเพราะว่าเราอาจจะได้ไม่ได้ใช้นานไง แต่ว่าถ้าเกิดเล่นใหม่อาจจะได้ใช้นานแหละเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะปั้นยากเนาะอ่ะอันนี้เป็นตัว อีโว เนาะเอาไป อีโว ตัวละครก็ เอามา อีโว ได้อ่ะแล้วก็คลิกตรงนี้ก่อนว่าใช้อะไร อีโว แต่ตัวพวกนี้ อีโว ไม่ได้ส่วนมากจะเป็น mythic อะที่ อีโว ได้เนาะอันนี้ก็เป็นที่ craft ของเนาะที่เป็น craft ของแล้วก็มา craft ของได้นี่ถ้าเกิดหิน rune ไม่พอก็กดดูได้ว่าใช้อะไรนี่ใช้หินสีเขียวในการ craft นะ นี่ของ อีโว ต่างๆก็อยู่นี่เลยเช็คได้เลยว่ามันใช้อะไรบ้างในการ craft เป็นของต่างๆเนาะ อ่านี่นะเห็นปะนี่ ดาบกัดก็อยู่นี่เหรอ อ๋อดาบกัดก็ craft ได้แล้วเหรอเนี่ยอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงกัดนี่นะทางขวานี่นะ อันนี้ก็เป็นของบิวเรายังเล่นใหม่ยังไม่ต้องไปสนใจมันหรอกอันนี้มันค่อนข้างที่จะทำยากหน่อยเพราะว่าเรายัง ยังเป็นแบบเด็กน้อยอยู่เนาะแล้วก็เอาไว้แค่นี้แหละไป ไปลง story ก่อนแล้วกันเพราะว่าเราก็เกิดมานานแล้วเนาะช่วงเริ่มแรกเนาะ เกิดมานานละ แล้วก็เออก่อนไปลงทำให้เล่นง่ายขึ้นเรามีตัว damage อยู่เนาะตัว damage คือนี่นะไอ้นี่นะ ไอ้ตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวกายภาพเนาะเราก็ ซื้อ artifact ใส่ให้มันก็ได้นะนี่ร้านค้าจะอยู่ตรงนี้นะ artifact ชิ้นแรก การหา artifact นี่ตรงนี้นะลูเคีย กดที่ artifact ตรงนี้นี่เราก็สามารถซื้อได้อันละหมื่นเนาะอันละหนึ่งหมื่นนี่สามารถซื้อได้จากตรงนี้เลยนะ แต่ว่าเพชรเรามีน้อยมากเลยยังไม่อยากใช้เลยจริงๆมันก็ไหวแหละแต่ค่อยมาซื้อละที่หลังละกันเผื่อใครมีเพชรแล้วยังไม่ได้มาซื้อก็อยู่ตรงนี้นะหนึ่งหนึ่งที่นะลูเคียนะครับผมแล้วก็อีกที่นึงก็จะอยู่ตรงอีเวนต์นะ วิ่งมาข้างหลังนี่เลยจะอยู่ตรงน้องข้าวนะครับผมนี่น้องข้าวนี่นะกดเข้าไปแล้วก็กดเห็ดด้านซ้ายนะครับผม นี่เลื่อนลงมาจะมีพวกสร้อยเคียวนี่แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรไม้คทาเหรอแล้วก็มีแหวนนี่นะก็ตรงนี้อีก ก็สามารถมาซื้อได้ ก็จะประมาณนี้เบื้องต้นนะเบื้องต้นก็สำหรับเล่นใหม่เนาะ แล้วก็หาคุยรับ quest ก่อนก็ได้เผื่อบางคนอยากลงหอคอยเนาะก็คุยตรงนี้เนาะคุยกับยูตะรับ quest ไปก่อน นี่มันก็จะให้ quest เอ็น พี ซี มา กดมาที่ quest เอ็น พี ซี quest นี่เข้าไปลง Infinity สี่สิบ wave แป๊บเดียวไม่ยาก แล้วก็จะมี quest อีกนะ จะอยู่ของซงจินอูมั้งตรงนี้นะ คุย quest ตรงนี้ได้จะได้ประตูของเกาะเซจูมาเนาะก็คุยคุยกับมันเพื่อรับ quest อ่ารับ quest เสร็จแล้ว อ่ามันก็จะให้ quest มาเห็นปะนี่ ก็ไปลง raid สามเนาะไปลง raid ก็จะได้ประตูเกาะเซจูมา raid หน้าตาก็จะประมาณนี้ แต่ว่ายังลงไม่ได้นะ เพราะว่ายังเวลไม่ถึงต้องเวลสิบห้าก่อนเนาะนี่ต้องเล่น raid สามนี่เนาะเล่นให้จบครั้งแรกก็จะได้ของนี่มีโอกาส drop ประตูด้วย แล้วก็หินเขียวเนาะบางคนแบบว่าฟาร์มจากไหนหินเขียวก็ฟาร์มจากตรงนี้แหละ แล้วก็เอาไป craft เอาก็ได้ ประมาณนี้อย่างนั้นขอไปลง story ก่อนแล้วกันเนาะขั้นแรกก็อย่าเพิ่งทำอะไร เคลียร์ story ให้หมดก่อน จริงๆ อยากลง Nightmare เลยนะ เราน่าจะลงไหวแหละ Nightmare เพราะว่าเรามีตัว buff อ่าเอ็กโซเดียแล้วเนาะ อันก็ขอเจอกันตอนลงหมดนี่เลยแล้วกัน นี่ฟาร์มนี่ก่อน เจอกัน ไปขอฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับผมเราเข้ามาแล้วก็ไม่มีอะไรยากนะ ก็กดนี้ได้เลย กด super fast เลย เพราะว่าเรามีตัวละครมาแล้วเนาะ ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมาก เห็นปะเข้ามาปุ๊บ ก็รอเงินถึง เราก็ตั้งตัว damage ตีได้เลยนะ มันก็ไม่ยากหรอก เริ่มเล่นใหม่เนาะ แค่ลง story แรก แต่มันอาจจะติดขัดนิดนึง เพราะว่ามันจะมีมอนโล่เนาะ เราก็เอาตัวละครอย่าง อันนี้เขาเรียกอะไร เอมิเลียเหรอ มาช่วยตัดโล่อีกทีหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่ามอนมันมีโล่เนาะ เนี่ยมันมีโล่สองเนี่ย เราก็ตั้งสองตัวไปเลยให้มันช่วยกันตีจะฟาร์มเงินด้วยก็ได้ ช่วงนี้คือมันสะดวกสบายแล้วอะเปิด auto ไว้เลยก็ได้ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น ฟาร์มเล่นไปรอไป story มันค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยเนาะ แต่ว่ามันมี super fast แล้ว wave มันเลื่อนเร็วแบบเลื่อนเร็วแบบจัดๆเลยอะก็ไวอะก็ไวเลยอะเอาเรื่องเลยอะแป๊บๆก็น่าจะหมดแล้วสี่สี่ story แล้วก็หก chapter ป่ะ หรือหก act หกสี่ยี่สี่ลงยี่สี่รอบ ด่านแล้วประมาณนาทีครึ่งชั่วโมงก็น่าจะหมดแล้วมั้ง story อันดับแรกที่ต้องทำเลย ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก เห็นปะเนี่ยตัวเงินฟาร์มเสร็จแล้วตัว damage เราวางขั้นแรกยังไม่ได้อัปเกรดก็ damage สองหมื่นแล้วอะเปรียบเทียบกับตัว legend damage ร้อยกว่าเงี้ยสบายยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะ ก็ผ่านละนี่แหละประมาณนี้แหละงั้นก็เจอกันนะ ลงไปเรื่อยๆ เจอกันตอนจบอีเวนท์ทีเดียวเลยแล้วกัน เจอกันตอนจบ story ทีเดียวเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ โอเคครับผมตอนนี้ก็ลง story จบแล้วเนาะตอนนี้ก็เวลสิบสองแล้วนี่ story จบแล้วนะครับผมก็ไม่นานนะใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วที่สำคัญคือไม่ได้ลงแบบ normal ด้วยนะแต่ถ้าใครอยากลง normal เพื่อไปเก็บเพชรอีกก็ได้นะแต่ส่วนตัวลง nightmare ไปเลยเพื่อที่จะได้เพชรเยอะๆแล้วมันได้ reroll ด้วยเนาะตอนเล่นครั้งแรกเนาะเนี่ยตอน first มันจะได้ reroll ฟรีด้วยอย่างละหนึ่งเนาะอ่าเห็นไหมจบแล้วนี่ โอเค สิ่งต่อไปก็คือเราต้องปั้นตัวเนาะใช่ไหมล่ะ แต่เรามีจุดหมายหรือยังว่าเราจะไปทำอะไร ถ้าเกิดยังไม่มีขอแนะนำนะสำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับผม ให้พยายามปั้นตัวลงอีเวนต์นะ อีเวนต์เห็ดนี้นะครับผม นี่ที่จะมีน้องข้าวหรืออะไรอยู่ตรงนี้นะนี่ อีเวนต์นี้เลย mushroom นี่นะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอัปเดตออกเมื่อไหร่ แต่ของที่ดีที่สุดที่อยู่ในอีเวนต์นี้ก็คือนี่พวก artifact นี้นะ นี่สี่ชิ้นนะ นี่สี่ชิ้นนี้เลย ถ้าเกิดเราแลกสี่ชิ้นนี้ครบแล้วก็เอามาซื้อกล่องก็ได้ แล้วก็เอามาซื้อพวก reroll ก็ได้นะ แต่ที่สำคัญคือต้องเอา artifact ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดอีเวนต์ไปแล้วเราจะหาไม่ได้แล้วนะ คือต้องปั้นตัวมาลงด่านนี้ให้ไหวเนาะ ก็คือตอนนี้ก็ต้องไปฟาร์มพระจันทร์ก่อนเพื่อสุ่มตัว ตัวที่เล็งไว้ตอนแรกก็คือ จะเป็นตัวของอีเวนต์นะ จะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่เผื่อบางคนยังไม่รู้ว่าตัวไหน นี่จะเป็นตัวนี้ ชื่อนะนะ เมกูมินเหรอ นี่ตัวนี้นะครับผม เนี่ยไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะ ขอปิดไปก่อน ถ้าเกิดจะสุ่มเนาะ ต้องไปฟาร์มก่อน วิธีการฟาร์มสำหรับมือใหม่เล่นง่ายๆนะ ลง story ไป เอ เอฟ เค ใน story ดีกว่า อินนะเนาะ นี่แนะนำเล่นด่านสุดท้ายเนาะ นี่แนะนำเล่นนี้ปล่อยให้ชนบ้านแต่ก็น่าจะมีคลิปวิดีโอแล้วแหละ ลองไปดูได้เนาะที่ทำไว้ก็คือสอนตั้งปุ่มง่ายๆเนาะ ตั้งแค่สามปุ่ม แล้วก็ปล่อยให้มันเล่นไปเลยเรื่อยๆเนาะ ก็เอาตัวนี้ก่อนเป็นตัวแรก นี่ตัวนี้นะ ตัวแรกเลย ถ้าเกิดได้สองตัวนี้มาสองตัวทางซ้ายขวาตรงกลางเนี่ย ก็เอาไปย่อยทิ้งเอา reroll แทนแล้วกันเนาะ แล้วก็เราก็ต้องคอยมาเช็คร้านให้ตลอดด้วยนะ เช็คใน market เนี่ย ร้าน market ตรงนี้นะ ตรงอาเนียที่เราเคยวิ่งไปดูรอบแรกเนาะ ก็คอยมาเที่ยวดูบ่อยๆ เผื่อว่าตัวละครมันเข้าตรงนี้ไง เราจะได้แลกเลยไม่ต้องไป อีโว เสียเวลา อีโว เก็บของเนาะ เห็นปะมันก็จะมีตัวแบบยังไม่ อีโว แล้วก็แบบ อีโว ให้แล้ว ก็ต้องดูดีๆ เนี่ยเดี๋ยวรอมันเปลี่ยนตู้ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่ามันจะเป็นตัวอะไร แต่เราต้องไปฟาร์มเหรียญก่อนเนาะ นี่ ตอนนี้ก็นี่เห็นปะร้อย wave ละ อันนี้เล่นแบบธรรมดานะ ไปลงอินอีกแค่สองร้อย wave ก็ได้แล้วเนี่ย ได้อีกต้องห้าสิบ reroll ด้วย ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ ส่วนตัวในตู้อะ ตู้ธรรมดาใช่ไหม ตัวที่ดีแบบน่าใช้ก็น่าจะมีอีจิโกะมั้งเห็นเขาแนะนำกันมาว่าน่าจะเป็นพวกอีจิโกะอะไรเงี้ยเนาะ มันมีสองร่างใช่ไหมล่ะอีจิโกะเนี่ย อีจิโกะ mythic เนี่ยมันมีสองร่างเนาะ ตอนอีโวอะ เอาร่างบนนะ ถ้าเกิดใครสุ่มทำอีจิโกะก็เอาไปอีโวร่างบนอะ มันจะมีร่างบนกับร่างล่างเนาะ ก็เอาร่างข้างบนเนาะ ส่วนตัวอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่หรอก มีแค่ตัวเงินนี่แหละ แล้วก็มุ่งมั่นไปลงเก็บพระจันทร์มาสุ่มตัวเมงูมินดีกว่า ประมาณนี้เนาะ งั้นก็ขอตัวไปฟาร์มพวกเพชรก่อนละกัน เพชรกับพระจันทร์เนาะ ก็คลิปแรกอาจจะยังไม่มีอะไรมาก อาจจะเป็นคลิปสองที่เราเริ่มมีพระจันทร์แล้ว อาจจะมาสุ่มตัวแล้วก็อีโวตัวละครนะเนาะ ก็ยังไงก็รอคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องยังไงหรือว่าแนะนำสิ่งดีๆก็แนะนำได้นะ เพราะว่าพี่เปิดรับตลอด เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ยังไงก็ต้องการข้อมูลอยู่แล้วเนาะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม ยังไงเลื่อนเวลแล้วก็อย่าลืมมารับของตรงนี้ด้วยล่ะ นี่ของฟรีตรงนี้นะ โอเค ไปละขอไป เอ เอฟ เค ฟาร์มก่อนแล้วกันเนาะจะได้มีเพชรมาสุ่มตัวเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาหน่อยเนาะถ้าเกิดเรา เป็นวันได้ก็โอเคอยู่ก็ได้ของเยอะอยู่ จะได้แบบเปิดมาประเดิมได้ดีๆเนาะ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปด้วยแหละ เพราะเราลง story มาก็โอ้เกือบครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยเนาะ แถมเราก็ยังลง raid ไม่ได้ด้วยเพราะเรายังไม่เวลสิบห้าเนาะก็ไป เอ เอฟ เค ฟาร์มพวกพระจันทร์ก่อนก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะที่สอน เอ เอฟ เค เนาะ ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะรีบทำนะครับผมเพราะว่าอาจจะปล่อยฟาร์มไม่นานหรอกต้องรีบมาทำต่อจะได้ดูกันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องเนาะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้วยล่ะว่า ถ้าเกิดพูดผิดให้ข้อมูลผิดยังไงก็สามารถเสริมเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมไปแล้วครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็น Infinity ด่านสามเนาะที่พี่เอามาปล่อยฟาร์มไว้ก็เอาภาพมาให้ดูเล็กๆน้อยๆแล้วกันว่ามันได้ของประมาณเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันจะได้ quest ไปในตัวด้วย เวลาเราออกไปเราจะได้ไปรับเหรียญม่วง แล้วก็เอาไว้แลกตัวในกับอาเนียได้เนาะก็สะสมไปในตัวเนาะนี่เห็นไหมมันจบช้ามันก็เลยได้เยอะเนาะเพราะเราเปิด super wave ไปด้วยเห็นปะสี่สิบ wave ละ ด่านนี้ค่อนข้างนานเห็นปะ ยืนเฉยๆเหมือนกัน แต่ว่ามันมันจบนานอะถ้าอยากจบไวทำรอบเยอะๆก็ด่านสุดท้ายด่านหนึ่งด่านสองก็ได้แต่ด่านสามนานมากเลยเห็นปะ เห็นปะได้พระจันทร์มา สองพันสี่ร้อยละเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะได้กี่ wave เนาะก็เป็นภาพเก็บมาให้ดูก่อน จะได้รู้ว่าพี่ไปเล่นด่านไหนไปลงด่านไหนเนาะ อ่าเห็นปะก็จะได้อยู่ประมาณกี่ wave อะเมื่อกี้ห้าสิบสาม wave ได้เพชรเก้าร้อยได้พระจันทร์สองพันเก้าร้อยเนาะก็ใช้เวลาค่อนข้างประมาณนานอยู่ประมาณ สามสี่ นาทีได้ ก็ประมาณนี้แหละก็ปล่อยฟาร์มเหมือนเดิมตั้งสามปุ่ม ปุ่ม Super Fast ปุ่ม Ready ปุ่ม Replay เหมือนเดิมแล้วก็ กด auto click ไปได้เลยเนาะ อ่ะอันนี้ตั้งปุ่มไม่โดนเนาะก็ขยับมาให้มันโดนแล้วกัน ประมาณนี้เราก็ปล่อยทิ้งไปเลย ไปละไปจริงๆละ อันนี้เอาภาพมาให้ดูเฉยๆว่าพี่ไป เอ เอฟ เค ด่านไหนไปฟาร์มด่านไหนเนาะ มันก็ได้เวลเยอะดีไปแล้วครับผม ปล่อยทิ้งไปแบบนี้แหละ เจอกัน คลิปหน้าไม่นานหรอกเดี๋ยวพี่ฟาร์มเสร็จแล้วพี่ทำต่อเลย เนาะจะได้มีอะไรดูกันเนาะจะได้เป็นแนวทางด้วยถ้าเกิดเว้นช่วงไปนานเดี๋ยวเติบโตกันช้าเนาะ